เออมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอ้โห ไป โอ้
มาบอกแม่ไปก่อนให้แม่ถ่ายรูปก่อน ไปขึ้นชิงช้าแล้ว ว้าวที่สุดท้าย
ผู้ใหญ่300เด็กเท่าไหร่ เด็ก200ใช่ไหม
ใช่
200
ผู้ใหญ่3เด็ก 200นะคะ
ทำไหมลูก ทำด้วยถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่นะราคาประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่นะ
นี่ดูเรือสูงมากเลย
ผู้ใหญ่ 3 เด็ก 200
สวยมาก แม่นั่นผมสีแดงเลยอ่ะพ่อ
ขึ้นไปแล
สีแดงแปล้ว่าให้หยุด
วเนี่ย
ที่หยุดแล้ว
เออ
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวก็ไม่มีอะไร
สีเขียวขยับไปเหรอ
มีเรือมีนี่ไงมีม้าหมุนด้วยข้างล่าง
เออ
มีม้าหมุนเหรอไหน
ไหนอยู่ข้างล่างนู่นนู่น
นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไง
ลุกขึ้นมาได้ก็ได้
มันลุกขึ้นไม่ได้เขาบอกมันลุกขึ้นเลยสวยมาก
มาถ่ายรูปสามคนสิ้
โอ
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอ มาพอถ่ายพ่อมา
เออกล้องอยู่สิ
มาถ่ายพ่อมา หนึ่งสองสาม อีกลูกหนึ่ง หนึ่งสองสาม
มีฝนด้วยหน่อยๆ
อีกลูกหนึ่ง
ได้บรรยากาศมาก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ เซฮัลโหล ยกมือขึ้น เออ แล้วพ่อทำไมถ่ายไม่ติดดี
ดูข้างหลังสิพ่อหลังนั้น
เออ
ข้างหลังด้วยตรงนั้น ข้างหน้าด้วย
ตรงนี้ด้วยดู
นั่งโดยเวลาโดยประมาณ
ที่จอดรถ
มีที่จอดรถนะ
10 นาทีนะคะทุกคน
แท็กซี่ก็มาด้วยแท็กซี่ก็มาด้วย
แท็กซี่ก็มาครับเหนื่อยไหม
คนละ 300 คุ้มอยู่ไหมคิดเอา
พ่อลุกขึ้นสิ
มาถ่ายกวางลูกมามาถอนไหม
อ่ะสองพ่อลูก
เอาไหมลง
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ได้ถ่าย
เซบายบาย
มันมืดไงเปิดแฟลช ชอบไหม
ค่ะ
ห้ามติดใจนะ
เย้
เพราะว่ามาไกลมาก
ชิ
เออ ขึ้นทางด่วนมา 50 บาท
ขึ้นแนวขึ้นแนวขึ้นแนว ขึ้นแนวดูตรงนั้นมีคนนั่งด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นเนี่ยนี่ไปนั่งไหมนั่งขึ้นเรือเท่าไหร่สิ เอาไปขึ้นเรือเนี่ย
ไหน หวายไม่เอาอ่ะ
เรือจอดกินอยู่มัน
น่ากลัว
น่าเรืออันนี้ไม่ได้ออกโบบางอัน
ไม่นั่งหรอกอยากปีนไปนู่น
ฮะ
เออ
อยากปีนไปนู่นเนี่ย
มันปิ้วแล้ว
โอ้มีผีดิดูมีผีด้วย หน้าผีอยู่นู่น ไอวิดีโออยู่ ดูผีผีผีอยู่ข้างบนนู่น ดูที่ดูสไปเดอร์แมนโหนลงมาแล้วน่ะ ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่น ดูดิจะเข้ามันเข้าไม่ได้ก็ไม่ให้เด็กเข้าดูดิ
จะเล่นไหมจะเล่นไหมกลัวไหม
ดูดิ แค่นี้ก็โมโหดูดิ
เดี๋ยวล้มนะดูมันวิวมากดูมันวิ่ง อะไรแค่นี้
โกงแค่นี้ก็โกงแล้วดูดิกลับเถอะกลับเถอะแม่พากลับละ
พออัดก่อนแล้วก็ซอฟ นั่งไว้เฉยๆ
ลื่นอ่ะ ลื่นอ่ะ
โอ้ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วได้แค่นี้